วิธีการใช้งานของด้วงนะครับผมนี่ครับท่านผู้ชม อันนี้สั่งมาใช้นะก็คือตรงนี้มันจะมีแดงๆอยู่แล้ว ก็คืออยู่ข้างหลังแล้วครับแล้วก็คือขีดใต้เราจะอยู่ข้างหน้าอยู่แล้ว นี่นะครับ นี่ในขีดใต้เราก็คือการขึ้นให้เราจับอย่างนี้ จับตัวนี้นะข้างซ้ายนะ ข้างซ้ายเกี่ยวเข้าไปในนี้ก่อน นะครับ เนี่ยอย่างนี้เราก็เราก็จับล้างขึ้นมาอนุฝาล้างไว้แล้วก็จับเนี้ย นะครับ คือดึงขึ้นไปก็คือต้องค้ำด้วยไงต้องค้ำกับขาหรืออะไรด้วยนะครับขึ้นนี้ปุ๊บ อ่านะ เราไล่สลิงออกมา เนี่ยก็คือผมจะทำผมตอนผมตัดอ่ะมันจะมีแดงๆอยู่แล้ว ตรงเนี้ย มันจะพอดีของมันนะครับ นี่ครับนี่ก็คือที่ใต้จะหันอยู่ข้างหน้าแล้ว เนี่ยคือรูปแบบของมันนี้ ใช้งานไม่ยากครับ นะ ไม่ต้องกลัวครับแข็งแรงมาตรฐานครับสลิงเต็มเส้น นี่ครับ สลิงใช้เต็มเส้นไม่มีแบ่งครับ มีท่อหดพร้อมกันทิ่มตรงนี้ก็ใส่ท่อหดข้างหน้ากันทิ่ม นี่ฮะก็แนบจะพอดีครับผมไม่มียิกครับผม เดี๋ยวดูตอนลั่นนะเนี่ยเราลั่นขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวกลับใส่ที่เดิม ถ้าเราใช้งานแล้ว นะครับผมอ่าฮะ ก็ยังกลับมาอยู่ที่เดิมนะฮะยังแนบอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมปกติใช่ไหมส่วนตรงนี้มันก็จะงอก็จะเป็นข้อมาอยู่แล้วที่ตรงนี้แต่ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็จะแนบปกติเหมือนเดิมไม่มีคำว่าหยิกงอในในร่องครับ นี่ฮะ นี่คือน้ำหอม ใครถนัดยังไงก็ใช้อย่างนั้นนะครับนี่ ส่วนผมถนัดนี้ลน นิดเดียว นี่ นี่ฟันขึ้นนิดเดียวแหละเห็นไหมผมแล้วก็นี่น้ำหอมผม ตัวนี้ขอชัดหน่อย นะ นะครับผมนี่ ฉีดเข้าไปอย่างนี้ พวกพวก ใช่ไหม หอมไม่น้อยครับตัวนี้สู้ฝนครับ สู้ฝนฝนตกก็ตกก็ดักได้ครับ เราก็ทำมาเรียบร้อยแล้วนะหลายขวดแล้ว มีอยู่สิบสามขวด ต่อส่วนผสมหนึ่งที่ผมทำมา การเก็บก็ไม่ต้องเคาะนะครับแค่ดึงนี่แค่นี้ครับ จับตรงนี้ จับตรงนี้เห็นไหม จับไว้กันมันดืดก็ดึงดึงด้วยนะกันมันรูดปลดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ถอยออกมา แต่ถ้าถ้าถ้าตีแบบเมื่อกี้เนี่ยปล่อยลั่นเนี่ยมันจะเป็นข้อ เห็นไหม มันจะข้อขึ้นเนี่ย แต่ถามว่ามันเป็นไงมันก็อย่างนี้แหละ เห็นไหม สองนิ้วเราเข้าได้คือไม่หลุดนะฮะเนี่ยคุณผู้ชม สองนิ้วเราอยู่ได้ก็คือเพราะคอหนูมันใหญ่กว่านี้อยู่แล้วเห็นไหม เราก็ดึงให้เต็มที่เห็นไหม อย่างที่ใส่ก็คือแปดเส้น ที่เราให้ไปคือแปดเส้น แต่ถ้าใช้ไปแล้วให้เพิ่ม ให้เพิ่มสองเส้น มันจะนืดน่วงนืดพอดี นี่ สลิงก็เท่ากับนี่เลย มิลครึ่ง เท่ากับตัวนี้เอ๊ะ นี่เสร็จสับใส่กับพร้อมใช้งานครับไม่ไปถ้าซื้อไปก็สภาพนี้ครับผมพร้อมใช้งานเลยครับผม แต่น้ำหอมเรา ครับผม